สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์จุมพลสวัสดิยากร วันนี้เวลา 17:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์จุมพลสวัสดิยากรราชบัณฑิตสาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาประเภทวิชาสังคมศาสตร์สำนักธรรมศาสตร์และการเมืองซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากสันนิษฐานภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 สิริอายุ 96 ปี ศาสตราจารย์จุมพลเกิดวันที่ 25 มีนาคม 2471 เป็นบุตรของนายจอมกับนางจิ้มลิ้มสวัสดิยากรสำเร็จการศึกษารัฐศาสตร์บัณฑิตสาขาปกครองจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและธรรมศาสตร์บัณฑิตกฎหมายจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ต่อมาได้รับทุนจากมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ให้ไปศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกทางด้านสังคมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยซิราคิวส์สหรัฐอเมริกา เริ่มรับราชการที่กรมการปกครองดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอนายอำเภอและตำแหน่งในส่วนกลางจากนั้นโอนไปบรรจุที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปี 2514 ได้โอนย้ายไปดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการสภาวิจัยแห่งชาติและเป็นเลขาธิการสภาวิจัยแห่งชาติในปี 2524 จนเกษียณอายุราชการ ในปี 2535 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นราชบัณฑิตสาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาประเภทวิชาสังคมศาสตร์สำนักธรรมศาสตร์และการเมือง ศาสตราจารย์จุมพลช่วยผลักดันคำว่าวิจัยให้แพร่หลายและเป็นผู้จัดตั้งสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยเพื่อให้นักวิจัยทางสังคมศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทำวิจัยร่วมกันตามนโยบายการวิจัยแบบบูรณาการ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันที่ 4 วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ประจำปีการศึกษา 2565 ในการนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีมีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ 4 คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีทั้ง 3 สถาบันเข้ารับปริญญาบัตรรวม 2,228 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีพัฒนาหลักสูตรใหม่ที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนรวมถึงให้บริการวิชาการที่บูรณาการศาสตร์และดำเนินการผ่านกระบวนการวิจัยพัฒนานวัตกรรมอนุรักษ์และสืบสานซอฟต์พาวเวอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแนวทางดำเนินงานเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เรียนรู้ตลอดชีวิตยกระดับเศรษฐกิจฐานรากสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่นและการพัฒนาที่ยั่งยืนมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์บูรณาการการเรียนรู้กับการปฏิบัติจริงพัฒนาหลักสูตรรองรับความต้องการกำลังคนเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพื่อเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนสังคมสร้างความมั่นคงและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้และปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต องคมนตรีตรวจเยี่ยมพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจามจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเดินทางไปยังที่ทำการศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจามอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ตรวจเยี่ยมพื้นที่และรับฟังแนวทางการช่วยเหลือราษฎรจากเหตุอุทกภัยพร้อมมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นแก่ลูกจ้างของศูนย์หมอกจามที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุยาเงะทำให้เกิดอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากโรงเรือนสวนไร่นาและบ้านเกษตรกรในพื้นที่เขตรับผิดชอบของศูนย์เสียหายเป็นวงกว้างกว่า 80 ไร่ บางจุดน้ำท่วมสูงกว่า 3 เมตร หลังจากน้ำลดมีดินโคลนถมสูงแปลงเกษตรและผลผลิตเสียหาย ส่งผลให้เกษตรกรขาดรายได้ หมู่บ้านที่เสียหายมากได้แก่บ้านหมอกจาม บ้านวังไผ่ บ้านท่ามะแกง บ้านผาใต้ บ้านวังดิน ในเบื้องต้นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจามนำเงินที่รวบรวมจากบุคลากรของมูลนิธิโครงการหลวง และผู้มีจิตศรัทธาจัดซื้อข้าวสารอาหารแห้งนำผลผลิตจากเกษตรกรรายอื่นๆ รวมทั้งพืชผักโครงการหลวงไปมอบแก่โรงครัว วัด โรงเรียนประกอบอาหารเลี้ยงครอบครัวผู้ประสบอุทกภัย ในการนี้องคมนตรีได้กล่าวให้กำลังใจผู้ประสบภัยด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยในทุกข์ของราษฎร จึงมีพระราชกระแสให้องคมนตรีติดตามการให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด วันนี้ได้นำสิ่งของจำเป็นไปมอบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน มีหน่วยราชการที่ดำเนินงานกับมูลนิธิโครงการหลวงและบุคลากรจากส่วนปฏิบัติงานต่างๆ ร่วมมอบสิ่งของแก่ผู้ประสบภัย ส่วนใหญ่เป็นคนพื้นเมือง จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ